สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ วันนี้นำข่าวความเคลื่อนไหวการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 3 หรือว่ากลุ่มที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้นะครับ กลุ่มอายุ 16-59 ปีนะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไร และ การลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับ จากการเปิดเผยของนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยผ่านรายการ ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็โทรศัพท์ ให้สัมภาษณ์กับรายการ นี้โดยสรุปนะครับเราจะพูดสรุปเลยเขาบอกว่าการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 3 กลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้นี้ยังมีสิ่งที่จะต้องทำอยู่ก็คือ จะทำระบบ อีกอยู่ 2-3 อย่างนี้แหละครับระบบลงทะเบียน ร้านค้าที่เขาลงโครงการแล้วก็ระบบ การใช้จ่ายเงินของผู้ได้รับสิทธิ์ทำนองนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในกลุ่ม ร้านค้าที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละครับ พอ ทำระบบ และเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้ากับ ร้านค้าผู้เข้าร่วมโครงการ ก่อนแล้วก็ทำระบบ จ่ายเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการ ให้ผู้ได้รับสิทธิ์ให้ผู้ลงทะเบียนด้วยเว็บทางรัฐเอาไว้นะครับตรวจผลการลงทะเบียนพอตรวจผลการลงทะเบียนแล้วว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างก็จะมีการจ่ายเงินให้ซึ่งจะเป็นเงินดิจิทัลนะครับซึ่งกลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้นะครับอายุ 16-59 ปีก็จะได้เงินเป็นเงินดิจิทัลไปจับจ่ายใช้สอยกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่ง จะได้เงินราวๆเมษาพฤษภามิถุนาในช่วงนี้นะครับหรือว่าไตรมาสที่ 2 ของปีงบประมาณ 2568 ซึ่ง ของปีพ.ศ. 2568 นะครับ แล้วก็จะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับส่วนรูปแบบวิธีการใช้จำกัดพื้นที่ไหมเช่นจะให้ใช้ในอำเภอตามทะเบียนบ้านตามที่ลงทะเบียนไว้ไหม สินค้าอะไรซื้อได้ไม่ได้นะครับระยะเวลาการใช้เงินจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อันนั้นจะมีการประชุมในรายละเอียดของคณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนนะครับพอประชุมรายละเอียด คณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันแล้วก็จะเสนอผลการประชุมเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ก่อน ซึ่งการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจจะมีนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม พอเขาประชุมกันปลายเดือนนี้เสร็จก็จึงจะมีการแถลงข่าวมาเกี่ยวกับ กระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นเฟส 3 กลุ่มลงทะเบียนไว้ทางรัฐเอาไว้ก็จะได้รับทราบความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการหลังมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วนกลุ่ม ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลเปิดเผยผ่านรายการของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวคุยนอกจอว่า จะเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ยังไม่กำหนดเวลานะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่เพราะว่าจะต้องทำระบบกลุ่มเฟส3ให้เคลียร์ให้แล้วเสร็จก่อนก็จึงจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นลำดับต่อไปก็จะได้ลงทะเบียนไวๆนี้ โดยท่านเผ่าภูมิโรจนสกุลก็เปิดเผยว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้ลงทะเบียนอย่างแน่นอนและจะได้เงินหมื่นอย่างแน่นอนและก็แนวโน้มจะได้รับเป็นเงินสดคำว่าเงินสดก็คือเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนั่นแหละครับแต่ว่าการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นท่านเปิดเผยเฉพาะว่าจะให้ลงทะเบียนอยู่4แห่งสถานที่ไปลงทะเบียนก็คือไปรษณีย์นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน4แห่งนี้จะเปิดรับลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแต่ว่าวันที่ยังไม่ได้กำหนดนะครับรูปแบบวิธีการลงทะเบียนยังไม่ได้กำหนด แต่ว่าบอกสถานที่ไปแล้วว่า4แห่งนี้เปิดให้ลงทะเบียนก็มีไปรษณีย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินธนาคารธกส.นะครับ คนมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นก็คือผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ ส่วนผู้มีสมาร์ทโฟนแต่ไม่ได้ลงทะเบียนได้รับทางรัฐไว้ก่อนอันนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติเพราะถือว่าได้ประชาสัมพันธ์ประกาศ อย่าง ให้เวลามาระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้ลงทะเบียนถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นจริงๆก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนพอลงแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกคนนะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนี่ลงแล้วก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขก็คือลงทะเบียนแล้วต้องเป็นผู้เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ก็คือรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีเงินฝากไม่เกิน 500,000 ทำนองนี้และคุณสมบัติอื่นๆตามที่เคยประกาศไม่เคยผิดเงื่อนไข เงินโครงการรัฐช่วยเหลือในอดีตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วคุณสมบัติเป็นไปตามเกณฑ์ที่จะได้เงินนะครับทีนี้ ก็จะมีสิทธิ์ลงเฉพาะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆแล้วจะแยกยังไงว่ากลุ่มไหนมีสมาร์ทโฟนกลุ่มไหนไม่มีสมาร์ทโฟนนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเปิดเผยว่าจะขอข้อมูลจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งอธิบายง่ายๆก็คือ ถ้าใครเป็นผู้ มีซิมเบอร์โทรศัพท์และเชื่อมต่อเน็ตยกตัวอย่างใช้เน็ต500 เมก500 เมกขึ้นไปในช่วงก่อนลงทะเบียนอาจจะช่วง3 เดือนก่อนลงทะเบียนนะครับใครมีซิมเบอร์โทรศัพท์และใช้เน็ตเกินที่กำหนด ถือว่ามีสมาร์ทโฟน คนมีสมาร์ทโฟนไม่มีสิทธิ์มาลงทะเบียนในฐานะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ ไม่มีสิทธิ์ได้เงินหมื่นนะครับ ส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเลยไม่มีซิมโทรศัพท์ไม่ปรากฏชื่อว่าเป็นผู้ใช้ซิมโทรศัพท์นั่นได้ลงทะเบียนแน่นอน และอีกกลุ่ม มีซิมโทรศัพท์แต่ไม่เคยใช้เน็ตเลยนั่นก็ถือว่าไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นกลุ่มที่มีโทรศัพท์มือกดโทรออกและกดรับเท่านั้นก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนในฐานะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหรือผู้มีซิมมีเบอร์โทรศัพท์แต่ใช้เน็ตไม่ถึงที่กำหนด ใช้เน็ตน้อยมากอาจจะเป็นผู้สูงอายุอะไรทำนองนี้หรือคนเฒ่าคนแก่ที่ลูกหลานซื้อโทรศัพท์ดีๆให้มีสมาร์ทโฟนจริงแต่ไม่ได้ใช้เน็ต ก็จัดเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกันให้ลงทะเบียนได้คือใช้เน็ตน้อยกว่าที่กำหนดไว้ ในช่วง3เดือนก่อนลงทะเบียนอะไรประมาณนี้ครับเพราะนั้นการแยกแยะว่าใครมีโทรศัพท์ไม่มีใครมีสมาร์ทโฟนใครไม่มีจะดูจากใช้เน็ตเกินที่กำหนดไว้ไหมถ้าใช้เน็ตน้อยกว่าแสดงว่าเป็นกลุ่มที่ ไม่เข้าข่ายมีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนในฐานะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้นี่ก็คือ วิธีการจะแยกว่าใครมีสมาร์ทโฟนใครไม่มีนะครับซึ่งกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็รอลงทะเบียนนะครับส่วนรอลงทะเบียนจะประกาศให้ลงทะเบียนวันไหนติดตามข่าวจากภาครัฐกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิดกันต่อไปแต่ว่าคงอีกนานอยู่เพราะว่าต้องเคลียร์ระบบ ต่างๆที่จะเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าเข้าร่วมโครงการ เงินหมื่นเฟส3ก่อนและเคลียร์ระบบ การจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไปแล้วเคลียร์ระบบเสร็จส่วนนั้นก่อนจึงจะเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนต่อไปก็คงอีกนานอยู่แต่ว่าจะเปิดแน่นอนและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้เงินแน่นอนถ้าลงทะเบียนและ เป็นไปตามเงื่อนไขโดยมี โอกาสที่จะได้เป็นเงินสดสูงสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอย่างไรก็ดีกลุ่มเฟส3กลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนั้นจะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับก็ยังอยู่ในไทม์ไลน์เดิมที่จะจ่ายเงินให้กับกลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐก็คือจะได้เงินดิจิทัลประมาณเมษาพฤษภามิถุนาในช่วงนี้แหละครับทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวด้านการแจกเงินหมื่นส่วนรายละเอียดที่ชัดและถูกต้องล่าสุดกว่านี้ต้องมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่มีนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ก่อนหลังประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่จะมีการแถลงข่าวตัวนั้นจึงจะเป็นตัวอัปเดตล่าสุดกว่านี้ส่วนวันนี้อัปเดตล่าสุดณวันที่24 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ตามที่เราเล่ามานี่แหละครับมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่กว่านี้จะนำมาเล่าให้ฟังทันทีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ